เมื่อปีศาจหนุ่มที่อยู่ในนรกเกิดปิ๊งรักกับสาวชาวมนุษย์โดยสื่อสารกันผ่านทางการเล่นผีถ้วยแก้ว สวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอยขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel และแน่นอนวันนี้ผมไปเฟ้นหาหนังสั้นสนุกๆที่เพื่อนๆสามารถตามไปดูได้ง่ายๆมาสปอยให้เพื่อนๆฟังกันอีกแล้วกับภาพยนตร์สั้นเรื่อง A Purgatory Story และเรื่องราวความรักของทั้งคู่จะเป็นยังไงถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลยเสียงนาฬิกาปลุกดังขึ้นในยามเช้าเป็นเวลา 6:66 น.ตามเวลาของนรกปีศาจหนุ่มนามว่าเจอราร์ดตื่นขึ้นมาอาบน้ำแต่งตัวหยอดยาบำรุงเขาของเขาก่อนที่จะออกไปทำงานทุกเช้าเขาจะมานั่งทานอาหารเช้าอ่านหนังสือพิมพ์ที่จะลงหน้าหนึ่งทุกวันว่าวันนี้มีใครที่ได้ออกไปจากขุมนรกนี้บ้างแต่สงสัยจะอ่านเพลินไปหน่อยจนขนมปังที่ปิ้งไว้ไม่เกรียมจนแดกไม่ได้แม้แต่อยู่ในนรกก็ต้องขับรถฝ่ารถติดไปทำงานไอปีศาจชาวร็อกคันข้างๆก็จะเปิดเพลงดังหนวกหูชิบหายมาถึงออฟฟิศตอกบัตรเข้างานก็นั่งประจำที่ที่โต๊ะและงานของปีศาจที่อยู่ในนรกแบบเขานั้นก็คือการที่ต้องคอยสื่อสารกับมนุษย์ที่เล่นวีจาหรือที่บ้านเรารู้จักกันในนามผีถ้วยแก้วนั่นเองอย่างเช่นสามสาวนี้ที่อยากได้ใครรู้เกี่ยวกับเรื่องผัวของพวกเธอในอนาคตปีศาจหนุ่มก็มีหน้าที่ตอบคำถามไปในแบบที่พวกมนุษย์ต้องการไหนจะพวกลัทธิบูชาซาตานก็เป็นพวกที่แวะเวียนมาติดต่ออยู่เป็นประจำแต่แล้วเจอราร์ดก็ได้เจอกับใครบางคนที่ดูเหมือนไม่ได้อยากรู้เรื่องอะไรของตัวเองแต่กลับทักทายสื่อสารทำความรู้จักกับเขาเจอราร์ดก็เลยลองสื่อสารกลับไปดูเธอถามว่าเขาชื่ออะไรเจอราร์ดตอบและถามกลับสาวคนนั้นก็บอกว่าเธอนั้นชื่อแคลร์สาวแคลร์ก็ถามว่าผีมีจริงหรือเปล่าแล้วคุณอาศัยอยู่ที่ไหนสวรรค์หรือยังไงเจอราร์ดก็บอกว่าเขานั้นอยู่ในนรกและก็บอกแคลร์ว่าเธออยากรู้อะไรก็ถามมาได้เลยแคลร์บอกว่าชีวิตช่วงนี้ของเธอนั้นลำบากเธออยากรู้ว่าชีวิตของเธอนั้นจะดีขึ้นบ้างหรือเปล่าเจอราร์ดก็ตอบไปว่า yes แคลร์ก็สงสัยว่าเขารู้ได้ยังไงเจอราร์ดถอนหายใจและมองไปที่ผนังห้องที่แปะกฎเอาไว้ว่าให้ตอบในสิ่งที่มนุษย์นั้นอยากได้ยินแต่ตอนนั้นเจอราร์ดกลับเปิดเผยความลับไปว่าจริงๆแล้วเขาก็ไม่รู้เหมือนกันและอยู่ดีๆตอนนั้นสาวแคลร์ก็จากไปเจอราร์ดเลิกงานกลับบ้านมาก็นั่งดูทีวีจิบเบียร์จากนั้นเขาก็เข้านอนและตื่นเช้าในเวลาเดิมๆทำกิจวัตร routine ที่น่าเบื่อเหมือนเดิมแต่งตัวอ่านหนังสือพิมพ์ปิ้งขนมปังไม่ไหม้เผชิญรถติดและไอ้บ้าที่เปิดเพลงเสียงดังทุกเช้าแต่เมื่อเขาทำงานจนถึงเวลาประมาณ 10 โมงสาวแคร์ก็จะติดต่อเข้ามาเหมือนเดิมสาวแคร์ถามเจอราร์ดว่าสบายดีไหมเวลาที่คุณรู้สึกแย่คุณทำยังไงเจอราร์ดบอกว่าเวลาเขาเซ็งๆเขาชอบเล่นอูคูเลเล่ก่อนจากกันวันนี้เจอราร์ดบอกให้แคร์มีความสุขเผื่อเขาด้วยในวันพรุ่งนี้วันรุ่งขึ้นทุกอย่างก็เหมือนเดิมเวลา 10 โมงเขาก็จะมารอคุยกับแคลร์และดูเหมือนวันนี้จะเป็นวันที่ดีสำหรับแคลร์เธอบอกว่าเธอได้งานใหม่และเธอจึงถามเขาว่างานของเขาเป็นยังไงบ้างตอนนี้เจอราร์ดบอกว่าเขาเบื่องานแต่เขาก็เลิกไม่ได้เขาจะไปจากนรกได้ก็ต่อเมื่อเขาได้รับอนุญาตแต่แล้วสาวแคลร์ก็กลับปลอบใจเขาด้วยการที่บอกว่า ก็ดีเหมือนกันเพราะเธอจะได้มีเพื่อนคุยกันแบบนี้ไปนานๆและคำพูดของแคลร์มันทำให้หัวใจของปีศาจหนุ่มรู้สึกกระชุ่มกระชวยขึ้นมาอีกครั้งหลังจากนั้นวันคืนที่แสนจะธรรมดาและน่าเบื่อกลับกลายเป็นวันที่สดใสขนมปังที่เคยไหม้จนแดกไม่ได้วันนี้กลับสุกเหลืองกรอบกำลังดีเสียงเพลงที่น่ารำคาญจากรถคันข้างๆก็กลับฟังดูไม่หนวกหูอีกต่อไปเพราะทุกๆวันเขาจะได้คุยกับแคลร์งานที่แสนน่าเบื่อก็ไม่น่าเบื่ออีกต่อไปวันเวลาผ่านไปหลายต่อหลายเดือนจากชีวิตที่แสนจำเจก็เริ่มมีสีสันจนเจ้านายของเขานั้นถึงกับงงวันนั้นแคลร์เอาดอกไม้ไปเยี่ยมหลุมศพของเจอราร์ดและดอกไม้ก็ถูกส่งมาถึงเขาในนรกดูเหมือนว่าสาวแคลร์จะตกหลุมรักปีศาจหนุ่มคนนี้เข้าแล้วคืนนั้นเธอเลยตัดสินใจถามเจอราร์ดว่าเราเจอกันได้ไหมแต่เจอราร์ดตอบกลับมาว่าไม่ได้แคลร์ได้แต่ร้องไห้เสียใจที่ไม่สามารถเจอกันได้วันรุ่งขึ้นเขากลับมานั่งรอเวลา 10 โมงเพื่อที่จะได้คุยกับเธอแต่วันนี้แคลร์กลับไม่มาเขารอเธออยู่หลายต่อหลายวันและในที่สุดแคลร์ก็ติดต่อกลับมาเจอราร์ดแซวว่าฉันคิดว่าเธอนั้นตายไปแล้วแคลร์บอกว่าเธอนั้นสับสนไม่รู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่เธอไม่แน่ใจว่าเจอราร์ดนั้นมีตัวตนจริงๆไหมหรือว่าทั้งหมดนั้นเธอคิดไปเองสุดท้ายแคลร์ก็ขอบคุณเจอราร์ดสำหรับทุกๆอย่างที่ผ่านมาและเธอก็ได้บอกลาเขาตอนนั้นก็เป็นจังหวะเดียวกับที่เจ้านายของเจอราร์ดได้เข้ามาแจ้งข่าวดีกับเขาว่าเจอราร์ดนั้นได้ออกจากนรกเพราะความดีที่เขาช่วยให้แคลร์ได้ผ่านช่วงเวลาที่ทุกข์ใจจากการอกหักมาได้นั่นเองจากนั้นเมื่อรู้ตัวอีกทีเจอราร์ดก็ถูกส่งตัวมาที่สวรรค์เทวดาตัวน้อยได้ทิ้งข้าวของทั้งหมดที่นำมาจากนรกรวมถึงกระดานผีถ้วยแก้วด้วยหลังจากนั้นชีวิตของเจอราร์ดและแคลร์ก็ต่างดำเนินไปแต่ภายในใจทั้งคู่ก็ยังคิดถึงกันอยู่เสมอคืนนั้นแคลร์จึงตัดสินใจหยิบกระดานขึ้นมาติดต่อกับเจอราร์ดอีกครั้งแต่ดูเหมือนผู้ที่ตอบกลับมาจะไม่ใช่เจอราร์ดซะแล้วปีศาจตัวใหม่บอกว่าเจอราร์ดได้เลื่อนขั้นไปอยู่บนสวรรค์แล้ววันต่อมาแคลร์จึงนำของขวัญชิ้นหนึ่งไปวางไว้ที่หลุมศพของเจอราร์ดเขาได้รับและได้อ่านการ์ดที่เธอเขียนมาให้เธอเขียนว่าของขวัญชิ้นนี้มอบให้เวลาที่คุณเกิดเบื่อเซ็งๆขึ้นมาเมื่อเขาได้เปิดของขวัญก็ได้พบกับอูคูเลเล่เจอราร์ดหยิบมันขึ้นมาเล่นตอนนั้นเสียงเพลงก็ดังไปถึงแคลร์เธอจึงรับรู้ได้ว่าเจอราร์ดนั้นมีจริงและกำลังมีความสุขกับของขวัญของเธอและหนังก็จบลงเป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังสั้นที่สุดแสนจะโรแมนติกเรื่องนี้ผมว่าหนังสั้นก็เป็นหนังอีกหนึ่งประเภทที่มันมีเสน่ห์และมีเอกลักษณ์ในตัวของมันเองผมจึงอยากให้เพื่อนๆได้ดูหนังสั้นดีๆกันมากขึ้นถ้าไปเจอเรื่องไหนที่น่าสนใจขึ้นมาอีกก็จะไม่ลืมที่จะนำมาสปอยให้ฟังกันครับสำหรับภาพยนตร์เรื่อง A Purgatory Story ออกฉายครั้งแรกเมื่อปี 2019 ได้คะแนนจากเว็บ IMDB สูงถึง 7.4 คะแนนสุดท้ายนี้ถ้าสนุกถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเข้าไปติดตามสปอยหนังก่อนใครได้ใน Facebook Page GU Channel แล้วกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีเด้อ